เฮ็ดอนามัยให้ งามบ่บัดเนี่ยนี่ <laughs>
แรกหน่วยมาก็คิดคิดคิดก็
อืมอืม
มันเกิดอันนี้ออกไปฟังเนี่ย
<laughs> อืม อนามัยนี่ดอกไม้งาม
โป่งข้างน้ำมาคิดคิด
อืม ตอนนั้นมันห่มแล้วบ่สมีดอกจ้ะวะ เป็นเกือบปีพุ่นน่ะปลูกอ่ะ แล้วเฮาทางมันยังออกเรามาหดน้ำมันตลอดตอนนั้นก็หดน้ำคือกันเราบ่สิออกดอก <laughs> ขึ้นมาทำไม งาม เสาไฟฟ้าเนาะเขาต้องการนี่หกเมตรนี่ เขาไปตั้งให้ล้านสอง ตัวนี้เราแปดเมตรเราไปตั้งให้เราล้านสามเนาะ คัน ออกจากของหลวงเราเขาก็ไล่ค่าขนส่งตึม ปีเงินรถเฮา โอ้แม่น <laughs> โอ้แม่นแท้นี่ รถเฮาอ่ะน่ะ รถเฮาอ่ะ ตั้งดินบล็อกนี่ <laughs> คือเท้าเพชร <laughs> บ่จื้อ แล้วเรียกเบิ่งแล้วมีดินบล็อกอันนี้ ทางนั้นยังวะเนาะ ทางนั้นยังเนาะ
เออให้ตัดนี่
อืม
ตัดทั้งแล้วก็ตัดโค้งเข้าหน้าด้วย
อืมงามโอ้เพิ่นมาเฮ็ดให้เรียบร้อยถึงก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
อย่างนี้ เออ
<laughs>
ถึงมันคักแล้วทางโน้นทางก็ตัดทั้งหมดอ่ะ
นี่
บึงเหือนใหญ่แล้วไปแจ้งหมดแล้ว
บน เออเออเออบนบนหน้าเหือนบนเส้นทางขึ้นเหนือห้าเหือน
ตัดหมดแล้ว
อืม <laughs> เพิ่น
บึงเหือนใหญ่ก็ไปแจ้งน้องพาแล้ว
ซ้ำเป็นนายสร้างเถอะโอ้ อันนั้นก็เฮ็ดให้ดีให้งามหมด <laughs> ต้องการสิ่งใดก็มาซื้อซอยเด้อ เพิ่นอนามัยให้เรียบร้อย ดอกไม้ นี่ดอกคูณ เตรียมมัดเสา เตรียมเตรียมเฮ็ดเสาอย่างน้อยเนี่ย เออเสาสี่เมตร หน้าสิบห้าเนาะ หน้าสิบห้าสี่เมตร อันนั้นทอเจ็ดสิบห้าตี ทอเสาอะไรนะ เออแทงสร้างหน่อยแทงสร้างเจ็ดสิบห้า แทงสร้าง นี่ เฮ็ดเสาเนาะ การได้ค่าอยู่ได้เสานี่กะ การได้ค่าอยู่เนาะมีเนาะเฮ็ดนำก็บ่ทันเนาะเป็นเสาเป็นเครื่องเป็นหยัง เออแทงน้อยนั่นร้อยป่ายอ่ะเราเราครบหรอยังอ่ะ เจ้าสั่ง เจ้าสั่งร้อยป่ายหน่วย ร้านเคย ร้านเคยสั่งเพิ่นมีโครงการที่ทางเมืองพลใส่นี่ โครงการเฮ็ดห้องน้ำบ่ ทางฟ้าปกเด ฟ้าปกเดเฮ็ดนำก็บ่ทัน คุ้ม บ๊ายบาย